สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจิ๊บแซ่บชวนค่ะ วันนี้เราก็ ก็มีเมนู ตำมะละกุ้งสดนะจ๊ะ นี่ค่ะ กุ้งสดใสๆเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า ตัวใสๆเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะ ลองชิมน้ำ ส้มตำ อืม อร่อยแซ่บเหมือนเดิมจ้ะ แล้วยังมี กระเทียม กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ดองเองค่ะทำกินเอง อืม มาจากพี่น้องทุกๆคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ กุ้งสดๆเลย มีมะระด้วยค่ะ แตงกวา ถั่วงอก มามาอร่อยด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋า อืม ขมอำลำอร่อย อืมน้ำเก่าจ้าพี่น้อง อร่อยกว่าใครเลย ทำเมื่อไหร่ก็อร่อย แซ่บเหมือนเดิมจ้ะ อืม นี่จ้ะ เหนียวใสๆเลย อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆแซ่บ อืม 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 น้ำปลาร้านัว อร่อยแซ่บเวอร์ อืม ใช้มือบ้างช้อนบ้าง ได้อรรถรสอร่อย แซ่บ ตามใจเราเนาะถนัดแบบไหนเราก็ กินแบบนั้น บ้านๆจ้ะ อืมแซ่บนี่ ไปกันจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเนื้อหวาน กินกับมะระ ขมอำลำ หวานหวานเนื้อกุ้งหวานหวาน อืม กระเทียมโทนก็ มีประโยชน์นะคะ ดองน้ำผึ้ง อืม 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 ซื้อมาสด เนื้อมันก็หวานค่ะ น่ากิน ไม่ผิดหวังจ้าพี่น้องซื้อกุ้ง มา ซื้อมาเมื่อไหร่ แซ่บ ตำแล้วก็เนื้อก็หวาน กินแล้วก็ ไม่ผิดหวัง นี่จ้ะ กระเทียมโทน ดองน้ำผึ้ง มันมี เอ่อสรรพคุณนะคะ ต้องไปอ่านดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อืม แซ่บจ้ะ อร่อย กินเมื่อไหร่ก็ น้ำหูน้ำตาแตก เหงื่อไหล อร่อยมากค่ะ อืม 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 แซ่บ อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้อง ที่กินไม่สุภาพบางครั้ง หรือว่ามูมาม แต่บางครั้งก็ คนเราก็ต้องมีพลาดบ้างเนาะ กินก็จะให้มันเรียบร้อยตลอดมันก็คงไม่ได้ ก็วันนี้ก็เป็นตำมะละกุ้งสดนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำคลิปให้พี่น้อง ได้ชมกัน นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ ฝากพี่น้องที่เข้ามาชมนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เวลาถ่ายคลิปอะไรก็จะเด้งขึ้นมาก่อนใครจะได้เห็นนะคะว่าเราได้ถ่ายคลิป ของจิ๊บแซ่บชวนกินน่ะมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ วันนี้ ส้มตำ นะคะมะละกุ้งสดก็ เราก็ได้ พอกันแค่นี้นะคะ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาชมในช่องจิ๊บแซ่บชวนกิน ฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีนะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ